ชมรมศิษย์เก่ารามคำแหงจันทบุรีจัดพิธีบูชาพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและอัญเชิญพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประทับขึ้นรถยนต์เพื่อแห่รอบตลาดเทศบาลเมืองจันทบุรีให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีค่ะ เช้าวันนี้ที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติจังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีบูชาพ่อขุนรามคำแหงมหาราชโดยชมรมศิษย์เก่ารามคำแหงจันทบุรีได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเนื่องในวันที่ 26 พฤศจิกายนของทุกปีมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้กำหนดให้เป็นวันรามคำแหง โดยนายวชิระธนินซ้อนผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลจังหวัดระยองซึ่งเป็นประธานชมรมศิษย์เก่ารามคำแหงจันทบุรีทำหน้าที่เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาและกล่าวคำบูชาพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โดยมีคณะกรรมการและบรรดาศิษย์เก่ารามคำแหงจันทบุรีเข้าร่วมในพิธี นอกจากนี้ประธานชมรมศิษย์เก่ารามคำแหงจันทบุรีได้กล่าวอัญเชิญพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประทับขึ้นรถยนต์เพื่อเคลื่อนขบวนแห่รอบตลาดเทศบาลเมืองจันทบุรี โดยมีขบวนศิษย์เก่าชาวน้ำเงินทองร่วมขบวนด้วยและเมื่อเคลื่อนขบวนแห่โดยรอบแล้วได้อัญเชิญพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกลับสู่ที่ประทับที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติจังหวัดจันทบุรี สำหรับวันรามคำแหงได้กำหนดจัดขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงการก่อตั้งและเผยแพร่พัฒนาการความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยรามคำแหงรวมทั้งเพื่อสานสัมพันธ์ของศิษย์เก่ารามคำแหงจังหวัดจันทบุรี และเพื่อให้บรรดาศิษย์เก่าชาวมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณให้กับมหาวิทยาลัยรามคำแหงโดยชมรมศิษย์เก่ารามคำแหงจันทบุรีซึ่งเป็นตัวแทนของบรรดาศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้จัดสร้างรูปหล่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชองค์กำเนิดลายเสือไทยจากจังหวัดสุโขทัยได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติจังหวัดจันทบุรีเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของบรรดาศิษย์เก่าชาวน้ำเงินทองที่ประกอบอาชีพอยู่ในจังหวัดจันทบุรีตลอดจนเยาวชนและประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีอีกด้วยค่ะ